สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น99ครับวันนี้เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าครับมีกล่องเยอะแยะนะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้มา รีวิวเปิดกล่องนะครับรีวิวเปิดกล่องนี่เป็นกล่องแปลกตาครับตอนนี้แปลกตามันมีแพ็กเกจรู้สึกว่าจะ40กล่อง 5,000 เหรียญนะมั้ง อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ตอนมัน500เหรียญ30กล่องดูซิว่าเราเปิด20กล่องครับวันนี้ จะได้อะไรบ้างนะครับใน20กล่องของกล่องแปลกตานะครับไม่ใช่ว่าอันนี้ซื้อไว้นานแล้วไม่เคยมาเปิดแต่หลายคนที่อยากจะรู้ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันวันนี้กว่านะครับว่า มันจะเปิดได้อะไรบ้างครับก็แต่ถ้าใครอยากจะดูว่ากล่อง VIP นะครับมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับก็ถ้าอยากให้เปิดให้ดูก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวจะทำคลิปเปิดกล่อง VIP ให้ดูครับมา วันนี้เราเปิดกล่อง20กล่องก่อนนะครับ20กล่องแพ็คแปลกตาดูสิมันจะแปลกตาขนาดไหนมาดูกัน
แตกต่างมาก
กล่องแรกครับ กล่องแรกปั๊บได้อะไรครับไม่ได้อะไรเลยครับเพราะว่าผมมีมั่งแล้วนะครับมากลับไปก่อน กล่องที่2ครับ กล่องที่2มาดูกันใหม่มาว่าผมจะได้อะไรพิเศษไหม ฟึบ คือของพวกนี้ถ้าเราได้แล้วมันจะเป็นแค่ผงเพชรนะครับมันถ้ากับมันมีประโยชน์อะไรเลยครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับและซื้อ ก็จะมันคุ้มอ่ะนะมันคุ้มแต่สำหรับผมก็คือได้แต่แค่ผงเพชรนะแต่ก็อยากทำคลิปให้ดูว่าในกล่องอ่ะมันเปิดได้อะไรบ้างครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับพวกมันก็จะเป็นพวกลายพรางครับลายอาวุธลายอะไรเงี้ยพวกโล่อะไรพวกนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่อ่ะผมก็จะมีแล้วตัวนี้เอ้ยตัวนี้แกนโจมตีเอ้ยอันนี้ผมยังไม่มีอ่ะอันนี้ผมได้อุ้ย อันนี้ผมไม่มีนะอันนี้ผมไม่มีอันเนี้ยเนี่ยของแกนโจมตีเนี่ยผมเพิ่งได้มาใหม่เพราะอันเนี้ยผมไม่ได้นะครับเป็นรุ่นปรับปรุงด้วย ครับอยากได้มานานนะครับก็คุ้มอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วครับเพราะว่าแกนตัวนี้มันหายากนะครับ บางคนก็ได้ง่ายครับแต่บางคนก็อย่างผมก็ไม่ได้ครับ มาดูใหม่นี่เปิดไปแล้ว6กล่องแล้ว กล่องที่7ครับ ป๊าด7กล่องสำหรับผม ได้อ่านเดียมาครับ ผมก็จะเปิดแล้วผมก็จะทำให้กล่องมันลดราคานะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปิดกล่องผมก็ไม่ลดราคาครับเพราะว่าผมจะซื้อ30กล่อง500บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องรอโปรโมชั่นเขาลงครับอันนี้มาเปิดให้ดูว่า20กล่องของกล่องแปลกตา ถ้าใครที่คิดซื้อจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับก็ดูเอาอันนี้แกนตัวนี้ผมมีเยอะแยะนะครับแกนตัวนี้ผมมีเยอะแยะ ผมอยากได้แกนหนึ่งอ่ะมันยังไม่ได้เลยแกนที่เป็น เขาเรียกแกนอะไรอ่ะ เนี่ยมันไม่มีเลยอ่ะนะครับมา20กล่องเปิดให้มันครบไปเลยนะครับเปิดให้มันครบไป20กล่อง เหมือนมันไม่ได้อะไรเลยครับ ได้ชิ้นเดียว20กล่อง ที่ผมไม่เคยมีนะครับ20กล่อง เป็นไงครับ เขาบอกรับประกันนะ40กล่องผมแค่20กล่องนะครับ เนี่ยมันก็มีที่สำหรับที่ผมมีแล้วเล่นมาตั้ง6ปีมันก็มีเกือบครบอ่ะนะ6ปี7ปีนี้แหละไม่ใช่เกือบ6ปี7ปีนี้ ลายพรางอันนี้โอเคก็ได้ แต่สำหรับน้องๆที่เพิ่งเล่นนะครับซื้อก็คุ้มครับคุ้มครับ แต่แนะนำให้ซื้อช่วงที่ว่ามันมีแพ็กเกจอีเวนต์อย่างอื่นด้วยนะครับมันจะคุ้มกว่าครับ แต่ถ้าเราไปซื้อช่วงที่มันไม่มีอีเวนต์เลยมันไม่คุ้มครับเล่นเกมนี้ต้อง เหมือนว่าต้องแบบ มันต้องแบบ ปรับปรุงรุ่น2ครับก็โอเคอะไม่ได้ซ้ำๆนะครับ อีก2ใบสุดท้ายครับหนูทุ่มทึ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 มได้อะไรเอ่ย โอ้ my god เหมือนเดิมได้แต่ไอโลอะไรก็ไม่รู้ครับกล่องสุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายนี่แทนแทนแทนโธ่ ได้หลายพาง อันเนี้ยนะโถเนี่ยครับ40กล่อง 5,000 อันเนี้ยผมไม่ซื้อหรอกครับผมบอกเลยว่าผมไม่ซื้อครับ ให้ยังไงผมก็ไม่ซื้อผมปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันลงเหลือ530กล่องแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูกล่องแปลกตานะครับกล่องแปลกตา กล่องแปลกตาอันเนี้ยกล่อง VIP อันเนี้ยครับ ว่าน้องๆคนไหนที่ไม่เคยได้ครับก็อยากจะให้ลองเปิดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับว่าอยากให้เปิดกล่อง VIP ให้ดูว่าข้างในได้อะไรบ้างครับผมก็ไม่ค่อยได้เปิดแล้วเก็บสะสมมา17กล่องแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเพชรเด่น99ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับ Modern Combat 5 เกมสุดคลาสสิกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ